สวัสดีค่ะ กุ้งพรเพ็ญแก่นจันทร์ค่ะ วันนี้นะคะ ก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องราวของธุรกิจนะคะ คนอาจจะอยากมีธุรกิจนะคะ หรือว่าใครที่กำลังทำงานประจำนะคะ ก็อาจจะมีธุรกิจอยากจะมีธุรกิจส่วนตัวใช่ไหมคะ โอเคค่ะ นำที่ยิ่งใหญ่ในวันนี้ล้วนเคยเป็นตามที่ดีมา กุ้งพรเพ็ญแก่นจันทร์ค่ะ ขอขอบคุณ โค้ชเปิดโอกาสนะคะ โค้ชไก่ณัฐกิตตาโรจนะพัชรคุณขอขอบโค้ชใหม่ธรรมศักดิ์เกือกที แล้วก็ส่วนตัวนะคะ เรียนจบปริญญาตรีนะคะ พยาบาลศาสตร์ แล้วมาต่อปริญญาโทนะคะ คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะ เป็น Reborn Certified รุ่นที่1นะคะ แล้วก็รุ่นที่2นะคะ ในปี 2021 นะคะ ประกอบอาชีพนะคะทำงานประจำเป็นพยาบาลวิชาชีพชำนาญการนะทำมาทั้งหมด 22 ปีแล้วก็เป็นเจ้าของสวนมะพร้าวอ่อนด้วยนะคะ ประมาณ 350 ต้นนะคะ ตอนนี้ก็ให้คนเช่าอยู่นะคะ แล้วก็มีโอกาสได้นำงานวิจัย ไปเสนอระดับนานาชาติที่ประเทศเกาหลีนะ หน้าตาแบบนี้ภาษาอังกฤษเป็นค่ะ แล้วก็มีบุตร2คนนะคะ เป็นลูกชายน่ารักมากๆตอนนี้นะคะ ก็อายุ 10 ขวบกับ 12 ขวบแล้วนะคะ แล้วก็ทำธุรกิจมาทั้งหมด 6 ปีนะคะ ผ่านทริปท่องเที่ยวทั้งหมด 7 ทริป 9 ประเทศนะคะ มีญี่ปุ่น ไต้หวัน ฮ่องกงนะคะ ทริปล่องเรือมาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซียนะคะ แล้วก็ทริปมาลดีฟ เนเธอร์แลนด์ แล้วก็เบลเยียมค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดถึงเรื่องของ สิ่งที่ควรรู้สำหรับคนที่อยากทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ มี 8 สิ่งด้วยกันนะคะ ที่ใครๆนะคะก็ เบื่อในงานประจำนะคะ แล้วก็หลายคนเนี่ยอยากผันตัวมาทำธุรกิจนะคะ คาดว่าถ้าตัวเองทำธุรกิจเนี่ยน่าจะ work น่าจะรวย น่าจะสบายนะคะ อยากจะแชร์แบบนี้ค่ะ คนแรกเลยนะคะ ที่เราควรที่จะรู้จัก คนนี้ค่ะ คุณตันภาสกรนทีนะคะ เป็นนักธุรกิจผู้ก่อตั้งบริษัทโออิชิกรุ๊ปนะคะ เป็นเจ้าของบริษัทอาหารและเครื่องดื่มต่อมาเนี่ย เขาก็ได้ขายหุ้นใหญ่ของบริษัทโออิชิกรุ๊ปเนี่ย ให้กับไทยเบเวอเรจนะคะ แล้วก็ลาออกจากตำแหน่งคณะกรรมการผู้จัดการโออิชิ นะคะ พร้อมทั้ง รู้สึกจะจด แบบเหมือน license เขาเรียกสัญญาไว้นะว่าจะไม่เปิดบริษัทที่คล้ายๆกับบริษัท เวลา นะคะ สุดท้ายนะคะ พอครบกำหนดสัญญาเขาก็มาเปิดบริษัทนะคะ ก่อตั้งชื่อบริษัทไม่ตันจำกัดนะปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนชื่อเป็นอิชิตันแล้วนะคะ ก็เป็นชื่อคุณตันนั่นเองนะคะ จะบอกว่าเขาไม่ได้เรียบง่ายกิจเติบโตมาง่ายดายเขาเคยล้มเขาเคยเสียเงินเสียทองนะคะเป็นหลายๆสิบล้านเลยที ตอนที่ช่วงน้ำท่วมนะคะตันก็แบบเสียเงินกับการเรียกว่าน้ำท่วมโรงงานนะคะแล้วก็ทำให้เครื่องจักรเนี่ย เรียกว่าเสียเงินไปหลายร้อยล้านเลยทีเดียวนะคะ การทำธุรกิจหลายๆธุรกิจเราเข้าใจว่ามันจะง่ายมันจะ work มันจะรวยแต่บอกเลยนะคะการเจ็บในธุรกิจส่วนตัวเนี่ย เจ็บหนักค่ะเพราะมันไม่ได้เสียแค่เสียใจแต่มันเสียทั้งเงินด้วย คนถัดมาค่ะ คุณโซอิชิโร่ฮอนดะ คนนี้เป็นผู้ก่อตั้งบริษัท Honda นะคะจะบอกว่าเขาเนี่ยอดีตเป็นวิศวกรที่ เคยสมัครบริษัทโตโยต้าอยากไปทำงานที่โตโยต้าค่ะแต่ปรากฏว่าถูกปฏิเสธนะคะก็เลยมาเปิดบริษัทเองนะคะ ซึ่ง เป็นไงคะ รู้สึกไม่ไหวแล้ว ถ้าอย่างนั้นฉันโดนปฏิเสธฉันมาเป็นเจ้าของธุรกิจเองเลยก็เลยมาเปิดบริษัท Honda เขาบอกว่าความสำเร็จเขาเพียง 1% มาจากผลลัพธ์การทำ 99% นะคะ คนนี้ค่ะ ผู้ชายในสูทขาวหลายๆคนจะรู้จักเนาะพันเอกฮาแลนด์เดวิดแซนเดอร์หรือที่รู้จักกันดีในชื่อผู้พันแซนเดอร์ค่ะเป็นผู้ก่อตั้งร้านไก่ทอด KFC หรือ Kentucky ที่เรื่องชื่อเลยเขาเป็นทหารมาก่อนแล้วพออายุประมาณ40กว่าเพิ่งจะมาค้นพบว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำอาหารนะคะแล้วก็เปิดร้านทำอาหารด้วยนะคะปรากฏว่าพออายุ10ปลดเกษียณนะคะเงินทองก็ร่อยหรอนะคะเขาก็เอาสูตรไก่ของเขาเนี่ยค่ะไปเร่ขายให้คนซื้อเพื่อไปทำแฟรนไชส์ปรากฏว่าถูกปฏิเสธไปถึง109ครั้งเลยทีเดียวนะคะมีแห่งนะที่ตอบรับแล้วก็ตอนนี้นะคะเป็นเจ้าของแฟรนไชส์ขนาดใหญ่นะตอนนี้ท่านก็เสียชีวิตไปแล้วนะตั้งแต่ตอนที่เกิดได้2ขวบนะท่านก็เสียชีวิตไปถามว่ารู้จักไหมไม่รู้จักท่านไม่รู้จักปุ๊บนะแต่แค่รู้จักท่านจากประวัติเท่านั้นเองนะคะ เป็นไงคะ เพื่อนๆฟังแล้วก็คงรู้สึกแล้วว่าการเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวที่เติบโตและยิ่งใหญ่เนี่ยไม่ใช่ง่าย คุณสมบัติของคนที่จะต้องมาทำธุรกิจส่วนตัวเนี่ยอันดับแรกเลยต้องกล้าเสี่ยง และไม่กลัวความเจ็บนะคะคุณโทมัสนะคะเอวาเอดิสันเนี่ยเขาบอกว่าเขาไม่ได้ล้มเหลว 9,999 ครั้งแต่เขาพยายามสำเร็จ 9,999 ครั้งต่างหากถึงได้ ส่วน เจ้าของ CP นะคะเจ้าสัวธนินเจรวนนท์นะคะเขาบอกว่าถ้าคุณทำงาน10อย่างสำเร็จเพียงแค่3อย่างก็ถือว่า work แล้ว นะคะ ยิ่งถ้าคนทำเยอะเนี่ยมันก็ยิ่งผิดเยอะไม่ต้องไปกังวลค่ะ มันผิดได้แน่นอนนะคะไม่ต้องกังวล นะคะ และ เมื่อกี้นะคะ จะบอกว่าอีกท่านหนึ่งดารานะคะ เขาบอกว่า วิลสมิธนะคะ ล้มเหลวเร็ว ล้มเหลวบ่อย และล้มเหลวต่อไปนะคะ ให้ล้มเหลวเยอะๆนะคะ เพื่อจะได้ประสบความสำเร็จนะคะ ทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันค่ะ 8 สิ่งที่ควรรู้ เรื่องที่1เลยค่ะ อย่าลืมนะคะว่าเราเนี่ยมีประสบการณ์ลูกจ้างมาก่อน ไม่ใช่ประสบการณ์เจ้าของธุรกิจนะคะ ตอนที่กุ้งทำงานประจำอะค่ะ กุ้งอะ เข้ามาทำใหม่ๆ 5 ปีแรก 10 ปีแรกเนี่ย กุ้งบอกเลยว่าได้ขั้นครึ่ง 2 ขั้นทุกปีเลย เงินเดือนเนี่ยเร็วมากๆ เราก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย เราเนี่ยเป็นคนขยัน เราเป็นคนตั้งใจทำงาน แต่เราอะอยากได้รายได้ เพราะฉะนั้นการที่เราอะเป็นเจ้าของธุรกิจน่าจะ work น่าจะรวยเร็วกว่า เราคิดว่าถ้าเราขยันในงานประจำเนี่ย มันได้เท่านี้ ปีนึงขึ้นแค่ 300 500 1,000 ถ้าเราอะมาทำงานธุรกิจส่วนตัวแน่นอน ถ้าเราทำเยอะขนาดนี้เราน่าจะรวย แต่จะบอกนะคะว่าการทำงานเพื่อรับเงินเดือนกับการทำงานเพื่อไปเป็นเถ้าแก่เนี่ยจิตวิญญาณต่างกันมาก บอกเลยมันไม่มีจ้ะ กุ้งก็มีโอกาสนะคะ เปิดร้านกาแฟเนี่ยครั้งหนึ่งก็มีโอกาสเปิดร้านที่เป็นคลินิกส่วนตัว คลินิกผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยค่ะ ถึง2รอบ ตอนอายุ 24 รอบหนึ่ง แล้วก็ตอนอายุ 42 รอบหนึ่งนะ 24 กับ 42 มันไม่หมดจ้ะ เสียเงินมากนะคะ ข้อที่2ค่ะ ถ้าคุณมีเครื่องวัดดัชนีความสุข บอกเลยนะว่า บางทีตอนเป็นลูกจ้างอาจจะมีความสุขมากกว่าก็ได้นะ หลายๆคนเข้าใจว่า เฮ้ย เราน่าจะรวย เราน่าจะมีเวลาเนาะ ที่ไหนได้เครียดขึ้นตับ เครียดลงตับกันเลยทีเดียวนะคะ ว่าอะไร จะต้องจ่ายเงิน ไหนจะต้องน้อง ไหนจะต้องค่าแรง ค่าไฟ ค่านู่นนี่นั่นนะคะ ค่าสต็อกของ แล้วก็นอนไม่ค่อยหลับนะ อยากจะไปเที่ยวนะ ก็ไม่ได้นอนหลับนะคะ เรียกว่ากังวลนะลูกน้อง ว่าลูกน้องเนี่ยจะดูแลกิจการดีเท่าเราไหมนะคะ น้องโกงลูกค้าเบี้ยว โอ้ ปัญหาเยอะแยะ และข้อที่3 มันไม่ง่ายนะคะ ที่จะหาคนเก่งๆมาเป็นลูกจ้าง เพราะอะไร เพราะคนเก่งๆ สมมุติว่าเราอ่ะจะเปิดร้านแฟรนไชส์กาแฟนะคะ ร้านกาแฟเนี่ย แล้วแบบขายดีๆอย่างเงี้ยนะคะ เปิดร้านสวยๆนะ แล้วเราก็มีลูกจ้างนะ มาเป็นลูกน้องที่เก่งๆนะคะ สมมุติเราจ้างเงินเดือน 15,000 อย่างเงี้ย แล้วเราก็หักค่าไฟค่าน้ำค่าลูกน้องเรียบร้อยแล้ว ค่ากาแฟเบ็ดเสร็จเนี่ยกำไรเหลือเดือนละ สมมุติเราขายได้100,000กว่าบาท เราหักเสร็จเหลือประมาณ4เราก็โอเคเราอะสบายสบายเศรษฐกิจพอเพียงนะ 40,000 คำถามคือเราพอ แล้วลูกน้องเราที่เก่งๆอะ เขาพอใจไหม เขาอยากเงินเดือนขึ้นไหมคะ คนเก่งๆเขาอยากประสบความสำเร็จ งั้นโอ้ ไม่เอาดีกว่า งั้นเอาคนไม่เก่งแล้วกันนะคะ แล้วคนไม่เก่งอะ คิดไหมว่ามันจะดูแลธุรกิจเราได้ดีหรือมันจะไม่มีปัญหา บอกเลยคนไม่เก่งเนี่ยอาจจะทำปัญหาหรือสร้างปัญหาให้เรา ยุ่งวุ่นวายหนักกว่าอีกนะคะ ทำไอ้นู่นเสียทำไอ้นี่พังแก้ปัญหาให้เราไม่ได้ปวดหัวอีกค่ะ และข้อที่4น่าชื่นอกตรมมีเงินก็ไม่กล้าใช้ค่ะเก็บเงินได้3ล้าน5ล้าน10ล้านนะคะอยากจะซื้อเบนซ์สักคันนึงก็ไม่มั่นใจละเดือนหน้าเงินมันจะอยู่ไหมนะคะหรือว่าเงินมันจะหายไปเศรษฐกิจไม่ดีเจอโควิดอีกนะคะบางทีอยากจะซื้อก็ไม่กล้าซื้อนะคะบางทีก็ต้องทนยิ้มไปนะคะ แต่ว่าไม่คือบางทีก็ยิ้มให้คนอื่นเห็นนะคะเพราะว่าไม่อยากแสดงให้รู้ว่าข้างในขนาดไหน ข้อถัดไปค่ะ ให้ระวังเลยธุรกิจเนี่ยมักนำสายสัมพันธ์ค่ะ บางคนเนี่ยออกมาทำงานมาหุ้นกับเพื่อนที่ทำงานด้วยกันหรือว่ามาหุ้นกับครอบครัวนะคะหรือหุ้นกับเพื่อนที่เรียนด้วยกันสุดท้ายเนี่ยมาแตกคอกัน ตอนที่รายได้ยังไม่เยอะอะค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราช่วยกันเราช่วยกันนะคะแต่พอรายได้เยอะเนี่ยค่ะ เกิดปัญหาทุกทีเลย เพราะความอยากได้คนเรามันไม่มีที่สิ้นสุดเองทำเยอะเยอะค่ะทำน้อยนะคะทำนองร่วมทุกข์ได้แต่ร่วมสุขไม่ได้เลยเหตุการณ์ทำนองเพื่อนรักหักเหลี่ยมก็เลยเกิดขึ้นนะคะ และข้อ6ค่ะ การเป็นแชมป์ไม่ยากเท่ากับการรักษาแชมป์คุณอาจจะคิดว่าธุรกิจแบบปลาใหญ่กินปลาเล็กนะฉันเนี่ยเป็นแชมป์เดี๋ยวนี้ ลืมไปเหรอคะว่าปลาเร็วกินปลาช้า บางทีนะธุรกิจกาแฟอเมซอนขนาดใหญ่กาแฟสตาร์บัคขนาดใหญ่นะคะก็ยังสู้เราไม่ได้เพราะเรามีเป็นแสนค่ะเราเป็นปลาเล็กปลาเร็วนะคะ ขายกาแฟเนี่ยวันวันหนึ่งเนี่ยเป็นพันๆห่อเป็นร้อยๆห่อเป็นแสนๆห่อ ปัจจุบันนี้การแข่งขันสูงมากหากใครช้าปรับตัวไม่ทันยุคทันสมัยกับทุกเทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงก็อาจจะไปไม่รอด และ7นะคะสำเร็จกี่ครั้งก็ไม่สำคัญเท่าล้มเหลวเพียงครั้งเดียวทุกครั้งทุกอย่างกลายเป็นศูนย์เลยความสามารถในการสืบทอดกิจการเนี่ยเป็นสิ่งคาดเดายากมากๆบางทีนะคะต้องปิดตัวลงในรุ่นถัดมาเพราะว่าอะไรเพราะลูกหลานเนี่ยมีศักยภาพไม่เพียงพอหรือว่าไม่ได้รับการพัฒนาศักยภาพให้ดูแลกิจการได้เหมือนรุ่นพ่อตรงกับคำกล่าวที่ว่าปู่สร้างพ่อรักษาหลานผลาญหมด นะคะความสำเร็จที่เกิดขึ้นกี่ครั้งนั้นไม่เทียบเท่ากับการล้มเหลวเพียงครั้งเดียวนะคะสูญเสียเงินทองมาก และข้อสุดท้ายนะคะ ดูให้ดีนะคะว่ามรดกที่ยกให้นั้นเป็นรายได้หรือเป็นภาระ หลายๆคนนะคะเพื่อนกุ้งนะที่คุณพ่อคุณแม่ทำธุรกิจส่วนตัวก็มาบ่นให้ฟังว่าอึดอัดต้องรับภาระ แบบเป็นธุรกิจต่อจากที่พ่อแม่ให้มาทั้งที่ใจจริงก็ไม่ได้อยากทำต่อเพราะว่าไม่ได้มีความสามารถแล้วก็ไม่กล้าปฏิเสธเพราะว่าธุรกิจส่วนมากเนี่ยพ่อแม่ก็หวังอยากให้ลูกหลานมารับช่วงสืบทอดกิจการ เป็นยังไงบ้างคะ ถ้าเกิดว่าตัวเราจะทำธุรกิจ แล้วคิดว่ามันช่วงแรก แต่หลังจากของเราลูกหลานเนี่ยเป็น แต่ใน Legacy ค่ะ กุ้งบอกเลย ถ้าคุณสร้างให้ดีนะคะ มีผู้นำมากมาย หยุดแล้วรายได้ไม่หยุด คุณแค่สอนให้ลูกรักษายอด รายได้นั้นเป็นรายได้ ไม่ได้เป็นภาระอย่างแน่นอน การมองไกลคือความสามารถ แล้วพบกันที่ความสำเร็จค่ะ สวัสดีค่ะ